อาหารมื้อ <coughs> อาหารมื้อเย็น ของวันนี้นะครับ พอดี ก็ขี้เกียจออกตลาด มาใส่ที่มาพักบ้านเพื่อน ก็ อาสาทำไอ้ กับข้าว ด้วย มือเอง ก็อันนี้ก็เป็น วันนี้กินแบบสบายๆก็คือ ไอ้ มีพวก แกงกะทิ แกงกะทิมะเขือกับหมู นะครับมะเขือกับหมู แล้วก็ มีกล้วยบดชีด้วย เป็นอาหารตบตบท้ายเวลากินอิ่มแล้ว เป็นอาหารมื้อ ที่พอใช้ได้เลยหนึ่งนาที แล้วก็ ประกอบไปด้วย น้ำพริก อันนี้ น้ำพริก มันไม่ใช่มันไม่เชิงน้ำพริกนะคล้ายๆกับเป็นในพวก ไอ้น้ำปลาพวกน้ำปลาที่หยอด กินเหมือนกับของ พวกพม่าที่เขาใช้ พริกป่นแล้วก็ น้ำมะนาว ใช้น้ำมะนาวใส่ลงไปบีบเข้าไป แล้วก็ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยเพื่อให้มันออกรสชาติ ที่มันออกกลมกล่อม นะครับอันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นปลานึ่งบวยไอปลานึ่งธรรมดา ปลานึ่งราดพริกคือ ไปซื้อปลาทับทิมมา ขนาดพอสักเกือบเกือบโลนะเกือบเกือบกิโล แล้วก็ เอามานึ่ง <coughs> เอาข้างในไส้ขี้เครื่องออกหมด เอาเกล็ดเอาอะไรออกให้เรียบร้อย <coughs> แล้วก็ ใช้ไอ้ <coughs> วิธีการก็คือเอาไปต้มไปนึ่ง นึ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำน้ำน้ำราดพริก น้ำราดมันก็คือมันจะมีน้ำมะนาวมีหัวเทียมมีพริก แล้วก็ผสมน้ำตาลน้ำตาล นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ หลังจากเช่นนี้อย่างเช่นอันนี้เรา เราก็จะ เราก็จะเมื่อเมื่อเราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะพามา พามาราดบนตัวปลาเลย เห็นนะอร่อยนะอร่อยครับ ผมเห็นกินแล้วก็อร่อยนะครับลองชิมแล้วโหสุดยอดเลยครับอืม อันนี้นะครับ ส่วน ส่วนอันอันถัดไปก็คือ ข้าวนะครับ อันนี้เป็นข้าวกล้องนะ เป็นข้าวกล้อง ข้าวกล้องที่ ไอ้คนเขาทุกวันนี้เขานิยมกินข้าวกล้องกัน นะครับ แต่ว่าผมก็ ไม่ค่อยจะสันทัดเท่าไหร่ ผมชอบกินข้าว เอ่อ ข้าวเจ้า ข้าว ข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิ อะไรพวกนี้มากกว่า กินแล้วมันจะได้รสชาติกว่า สำหรับคนกินข้าวกล้องเนี่ยมักจะ เอาไป เป็นโรคเหน็บชงเหน็บชาอะไรนะที่เขาคุยๆกัน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงผมก็ไม่แน่ใจ หรือว่าเป็นค่านิยมของคนก็ผมก็ไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆน่ะ คนที่แข็งแรงจริงๆเราเห็นคนที่เขาอยู่ในเรือนจำเขากินข้าวกล้องกันออกมาแต่ละคนก็บึกบึนทั้งนั้นแหละครับ โรคเลิกไม่ค่อยมีอะฮะพวกนี้เออมันก็มันก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ แต่ถ้าความคิดผมเลยผมว่ามันไม่อิ่มนะ ยังไงมันก็ไม่อิ่มกิน ผมก็ทดลองดูแล้วก็อะไรกันเออมัน กินเหมือนคน ไม่ค่อยจะ อิ่มในรสชาติเวลากินข้าว อะไรอย่างเงี้ยมันก็ปัญหามันก็เกิด ว่าเรากินไม่อิ่มนะครับ สำหรับเมนูนี้นี่ที่ผมถนัดที่ผมสนใจเป็นพิเศษก็คือ ปลาทับทิมราดพริก อันนี้นะครับจานนี้นะครับ อันนี้อร่อยแน่นอน นะครับ แล้วก็ พอหลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็ จะกินไอ้พวกน้ำพงน้ำพริกไปในตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ อันนี้คือ คือที่เรา เดี๋ยวก็ กินแล้วก็โอเค ถามว่าโอเคไหม ในมื้อนี้ก็พอประมาณนะครับผมกิน กินแบบง่ายๆครับกินกินยากก็มันไม่ได้อีก เราก็ต้องกินแบบ ง่ายๆครับเนี่ย อันแรกก็ ทดลองไอ้แกง กะทิ ไอ้มะเขือพวงกับหมูนะครับ นี่ อืม อร่อยครับ รสกลมๆ นี่กับปลาราดพริก ดูดิว่ามัน <coughs> จะเป็นยังไงบ้าง ฝีมือ ฝีมือ ของผมเองนะครับ จะดู นี่ดูนะครับ นี่เนื้อมัน ดูแล้วโหเหลืองน่ากินอะไร มันนิ่มครับนิ่ม อืม อร่อย อืม ไม่เปรี้ยวครับ คือมันกลมกล่อมนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะเปรี้ยวจี๊ดอะไรนี้ไม่ใช่ คือกินแล้วมัน มันได้เลยอ่ะ มันรสชาติมันอ่ะ เนี่ย ชอบกินกับข้าวกล้องนี่ก็อร่อยจริง อืม อร่อยครับ นี่มะเขือพวงเนี่ยก็เขาว่ากิน เป็นยาเหมือนกันนะครับ เนี่ย กิน เมื่อก่อนนี่ตอนเด็กๆนี่ผมไม่กินเลย ของพวกนี้ เวลาเรากินกัดมะเขือพวงอ่ะ มันจะพะอืดพะอม ในปากเราอะ มันดูไม่เหมือนกับ ไม่ชอบ แต่พอ เราโตขึ้นพอเราเริ่มรู้ว่าเออ อะไรเป็นยาอะไรไม่เป็นยาเนี่ย เราก็เริ่ม เสาะหามากินละ อืม วันนี้ร้อนครับ อากาศอบอ้าว พอดีมาพักบ้านเพื่อน แล้วก็ วันที่สิบสี่เช้าก็เช้ามืดประมาณหกโมงเช้านี่ เราก็จะไปทำบุญกันที่ วัดพุทธธรรม มันก็ไม่ใช่เป็นวัดนะ มันเป็นสำนักสงฆ์นะครับ ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ที่สร้างขึ้นใหม่ แล้วก็กำลังหาทุนเพื่อที่จะซื้อที่ดินให้ครบหกไร่ แล้วก็จะสร้างเป็นวัด ซึ่งสำนักพุทธธรรมนี้ตรงนี้เป็นวัดที่หลวงปู่นอง มาสร้างแล้วก็ได้มรณภาพลง จริงๆแล้วหลวงปู่นองนี่เป็นเจ้าวาด หลายวัดเหมือนกันนะ แล้วก็ อาจารย์เขาก็ย้ายไปเรื่อย ไปสร้างวัดที่นู่นที่นี่จนจนสุดท้ายก็คือ ท่านจะมา สร้างวัดที่ที่ดอนดึงเขาเรียกเขาเรียกดอนดึง บ้านหมี่นะครับมันอยู่ที่บ้านหมี่แต่ว่าเลย <coughs> เลยแยกบ้านกล้วยไปหน่อย ไปทางหินปักแล้วไปถึงสามแยกแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลที่อยู่ขวามือ ก็ ก็จะเจอสำนักสงฆ์อยู่ริมถนนพอดี อร่อยครับกินแล้วอร่อย ไอ้มะเขือพวงนะครับแถวบ้านผมเขาเรียก ทางภาคใต้เขาเรียกว่าลูกแว้งนะ ลูกแว้ง ผมก็ไม่ทราบที่มาที่ไปยังไงเขาเรียกว่าลูกแว้ง แต่พอเรามาที่ภาคกลางเขาเรียกว่ามะเขือพวง มะเขือพวงนะครับ กินอร่อย จากคนที่ไม่ค่อยชอบก็กลายเป็นชอบไปโดยอัตโนมัติ ส่วนปลาน้ำจืดเนี่ยตัวผมเองไม่ค่อยได้กินนะ ผมมากินปลาน้ำจืดก็ตอนมันอยู่ภาคกลางอ่ะ ตอนที่ผมมาอยู่กรุงเทพแล้วก็มาทำงานอยู่ที่ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็ มันไม่มีปลาน้ำเค็มกิน เวลาเราไปจังหวัดไหนภาคกลางมันจะมีแต่ปลาน้ำจืด ผมก็เลยต้องหัดกินปลาน้ำจืดไปโดยปริยาย แต่ยังไงผมก็ยัง ยังจะกินปลาน้ำจืดไข่ปลาน้ำเค็มอยู่เหมือนเดิมนะครับเหมือนปลาน้ำเค็ม เพราะว่ารสชาติมันอร่อย อร่อย มันไม่เหมือนปลาน้ำจืด ส่วนปลาน้ำจืดที่ ที่ผมกินอยู่ก็มีไม่กี่ชนิด ที่ชอบก็คือ ปลาดุก ปลาช่อน นอกนั้นก็แล้วก็ปลาทับทิมนี่ นอกนั้นก็ไม่ค่อย จะเท่าไหร่ปลาบึกปลาอะไรพวกนี้ก็ยัง ยังกินไม่ค่อยได้มันจะเหม็นคาว คน บางคนก็ทำทำเป็นแต่ไม่เหม็นคาวแต่เนื้อมันไม่ มันไม่มันไม่สะใจหรอกครับมันไม่สะใจ นี่ก็จะมืดแล้วนะครับ เพื่อนก็ไม่รู้ไปไหน <laughs> เรากินข้าวก่อนเลยไม่คอยแล้ว เห็นเขาบอกจะไปธุระในตลาดก็ไม่เห็นมาในป่านนี้แล้ว ผมก็เลยกินข้าวก่อน หิว เปิดในตู้เย็นของเขาดูว่ามีอะไรมั่งพอดีเจอปลาทับทิม แล้วก็เจอไอ้ มะเขือพวงพวงเจอหมูหมูก็ ผมก็เลยจัดการได้เลย อร่อยครับจะหมดแล้ว หมดไปแล้วครึ่งซี่ครับ ครึ่งซี่ ผมเนี่ยเป็นคนชอบทำกับข้าวกินเองนะ ชอบทำ ผมชอบทำกับข้าวกิน เวลาเรากินปลานี่ก็มีมันก็มีเคล็ดลับของมันนะบางคนเขาบอกว่า พอเรากินหมดไปครึ่งซีกแล้วเนี่ยอีกซีกในเวลาเรากินเนี่ยเราจะต้อง เอ่อเอาก้าง ตรงกระดูกตรงโครงกระดูกมันออกออกให้หมด แล้วเราอย่างเนี้ยนะอย่างเช่นเนี่ยเราทำอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราใช้วิธีการแกะกระดูกออก อย่างนี้นะครับ เนี่ยแกะกระดูกตรงนี้ออก เนี่ยปอกก้างตรงนี้ออกให้หมด นะครับ อ่าเนี่ย เนี่ยก้างตรงนี้ครับ เอาเนี่ยเนี่ย เนี่ยเราจะเอาก้างพวกนี้ออกทิ้งครับเขาบอกเป็นเคล็ดลับว่าเวลากินโปงกินมา จะได้มีโชคมีลาภนะถ้าเราไปพลิกปลาหรือกินพลิกปลาโดยที่เราไม่เอาก้างออก หรือพลิกอีกข้างนึงจะทำให้เรามีปัญหากับชีวิตอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้ดูไม่รู้จริงเปล่านะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ไม่เกี่ยวเลยนะครับผมกินทั้งนั้นนะครับพลิกไม่พลิก จะพลิกปลากี่ด้านไม่รู้แต่ผมกินหมด เพราะตัวผมเป็นคนชอบกินปลา โดยเฉพาะหัวปลานี่ชอบครับ หัวปลาช่อนนี่โอ้โหสุดยอด หัวปลากระพงนี่ครับอร่อย ก็อิ่มครับต่อไปก็ กล้วยบดชีครับพี่กล้วยบดชีนี่นี่ก็อร่อย ทำเมื่อกี้ ใส่กะทิหัวกะทินะครับแล้วก็กล้วยนี่กล้วยนี่เอาไปต้มก่อนเลย กล้วยนี่เอาไปต้ม ครับเอาไปต้ม ไอ้กล้วยนี่เราไปต้มก่อน ต้มแล้วก็ต้มทั้งเปลือกนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็นพอสุกปั๊บเราแช่น้ำเย็นพอแช่น้ำเย็นปั๊บ เราก็ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กครับหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ กะทิที่เราเตรียมไว้ก็ เป็นหัวกะทิเลย หลังจากนั้นก็พาไป ต้มไปทำเอ่อไปไปบวชชีที่ไฟที่เตา ไฟฟ้าหรือไอเตานี้ก็ได้เตาแก๊สเตาอะไรก็ได้แล้วแต่เตาถ่านก็ได้แล้วแต่คนจะชอบ บางคนชอบเตาถ่านเพราะมันหอมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ไอ้ น้ำกะทิใส่แล้วก็ใช้กล้วยใส่ลงไปแล้วก็คั้นแล้วก็น้ำไอ้หัวกะ กะทิสดแล้วก็น้ำนมน้ำน้ำน้ำนม ไอ้เขาเรียกอะไรนะน้ำนมวัวสดใส่ลงไป แล้วเรา เคี่ยวให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลพอน้ำตาลปั๊บแล้วก็ ให้เดือดสักพักแล้วเดี๋ยวเราก็ ยกขึ้นมา แล้วก็กินทานได้เลยนะครับอันนี้ แล้วก็อร่อยครับอร่อย เป็นสูตรเป็นสูตรที่ เป็นสูตรที่ ผมคิดเองนะครับผมคิดของผมตามภาษาผมผมดูว่าว่าผมทำมา ว่าผมบวชมาหลายอย่างแล้วผมก็ดูว่าอะไรมันจะอร่อยก็ลองดู อืม ธรรมดาเวลาทำกล้วยบวชชีเดี๋ยวเขาจะเอากล้วย หามๆแล้วก็ค่อนข้างไปทางสุก แล้วมานั่งปอก ปอกเปลือกออกแล้วก็ ทำหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ ไปแช่น้ำปูนแช่น้ำปูนเพื่อให้มันกัดเมื่อให้มันไม่ให้มันฝาด เนี่ย แล้วก็พาไป ใช้กรรมวิธีในการ บวชชี เพราะแต่ละคนทำสูตรจะไม่เหมือนกัน อย่างของผมเนี่ยผมบอกแล้วสูตรของผมก็คือเอาไปต้มทั้งทั้งลูกเลยนะกล้วย ให้มันสุกต้มให้สุกแล้วเราบาแช่น้ำเย็นอย่างที่ผมพูดไปตอนต้น อะไรที่เราทำไม่เหมือนเพื่อนมัน